สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปิ้ลคนลูกเนื้อค่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนค่ะ เปิ้ลก็ได้ห่างหายจากการ reaction เพลงมาระยะหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องจ้าบ่ได้ตั้งใจจะหายเด้อพี่น้องจ้าเด้อจากใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่ขอเพลงไว้ก่อนหน้านี้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้เปิ้ลก็ได้กลับมากับผลงานเพลงที่ชื่อว่าคนนี้ละข่อยฮักเนาะค่ะเป็นผลงานเพลงแรกในชีวิตของอ้ายโสพนาเนาะค่ะแล้วอ้ายโสพนานี่เราก็ได้ร้องคู่กันกับอ้าย BIGYAI อ้ายแบกือเนาะค่ะก็มี เอฟ ซี เพิ่นได้ขอไว้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้เปิ้นก็จะมาจัดให้เนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้ากับผลงานเพลงที่ชื่อว่า คนนี้ละข่อยฮักของอ้ายโสพนากับอ้ายแบกือเนาะค่ะพี่น้องจ้าไปรับชมรับฟังมิวสิกวิดีโอพร้อมกันกับเปิ้ลคนลูกเหนือเลยจ้าพี่น้องจ้าไปจ้า พร้อมยังคะถ้าเกิดพร้อมเฮาก็มาฟังนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ
You are listening to Troy Mix.
คนนี้ละข้อยฮัก คนนี้ข้อยถึกใจ คนนี้ข้อยฮักได้หลายอยากได้เจ้ามาเป็นแฟน คนนี้ละที่หมายตาอยากได้เจ้ามาควงแขน โอ้น้องหลาแก้มแป้นแว่นเจ้าอยากมีแฟนแล้วบ่ คนนี้ละข้อยฮัก คนนี้ข้อยถึกใจ คนนี้ข้อยฮักได้หลายอยากได้เพิ่นมาเป็นแฟน คนนี้แหละที่หมายตาอยากได้เจ้ามาควงแขน
อยากได้มาเป็นแฟน
โอ้น้องหลาแก้มแป้นแว่นเจ้าอยากมีแฟนแล้วบ่ อีหลายอยากจะขอเธอเจ้าเฮ็ดได้อ้ายให้ทุกสิ่งให้เจ้าได้เป็นเจ้าหญิงอยู่ในหัวใจของอ้ายตลอดไปขอแต่เจ้าตอบตกลงว่าฮักอยากได้อีหยังอ้ายยอมทุกอย่างน้องนางเจ้าคงจะบ่ใจดำกับอ้ายปานใดดอกน้อ
อ่าอยากมีแฟนยังเนาะ โอ้ยอยากเป็นเจ้า
เจ้าอยากมีแฟนแล้วบ่หรือบ่ทันอยากมีไผหรือมีคนอยู่ในใจก็ขอให้เจ้าบอกมา
ฮักเพิ่นหลายเนาะค่ะเนาะ ฮักเพิ่นหลายให้ทุกอย่างเลย
ถึกใจข้อยหลายอีหลีคนนี้คือคนที่ใฝ่หาอยากบอกให้เจ้าฮู้ว่าฮักเจ้าแล้วล่ะคนงามเอ่ยคนนี้ละข้อยฮัก
เดินตามเลยค่ะพี่น้องจ๋าฮักหลาย
คนนี้ข้อยถึกใจ คนนี้ข้อยฮักได้หลายอยากได้เจ้ามาเป็นแฟน คนนี้ละที่หมายตาอยากได้เจ้ามาควงแขน
อาตามให้ทันเด้อไอ้ SOPHANA ตามให้ทัน
โอ้น้องหลาแก้มแป้นแว่นเจ้าอยากมีแฟนแล้วบ่ คนนี้ละข้อยฮัก คนนี้ข้อยถึกใจ คนนี้ข้อยฮักได้หลายอยากได้เพิ่นมาเป็นแฟน คนนี้แหละที่หม ยตา อยากได้เจ้ามาควงแขน โอ้น้องหลาแก้มเป็นแว่นเจ้าอยากมีแฟนแล้วบ
โอ้และแม่น้องแก้มแดง
่
เจ้าฮู้บอกว่าจะเป็นตาแพงไอ้คนนี้อยากได้เจ้ามาเป็นแฟน ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจับมือเดินควงแขนไอ้คนนี้หากเจ้ามาตั้งดนขนาดมีคนมาจีบไอ้ก็ยังบ่สนเพราะเจ้าเป็นคนที่ไอ้นั่นหมายปอง ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้เป็นคู่ครอง โอ้และแม่น้องแก้มแดง เจ้าคือมาเป็นตาแพงไออยากจะแย่งเจ้าทุกสาวเย็น
โอ้ยเป็นตาแพงอีหลีล่ะนางเอกมิวสิกเพิ่นเนาะพี่น้อง
สิ่งเจ้านั้นมันหวานหอยยิ้มเจ้าสดใส ไอเห็นข้างใดเกือบจะเป็นบ้าตาย คนนี้แหละคอยฮัก คนนี้คอยถึกใจ คนนี้คอยฮักหลายๆอยากได้เจ้ามาเป็นแฟน คนนี้แหละที่หมายตา อยากได้เจ้ามาควงแขน โอ้น้องหลาแก้มเป็นแว่นเจ้าอยากมีแฟนแล้วบ่ คนนี้แหละคอยฮัก คนนี้คอยถึกใจ คนนี้คอยฮักหลายๆอยากได้เพิ่นมาเป็นแฟน คนนี้แหละที่หมายตา อยากได้เจ้ามาควงแขนโอ้น้องลาแก้มเป็นแว่นเจ้าอยากมีแฟนแล้วบ่
โอ้ยผู้สาวก็เป็นตาแพง ดนตรีแบบว่าแบบน่ารักน่ารักเนาะค่ะพี่น้องจ๋าบ่าวเนาะค่ะผู้ บ่าวที่ผู้สาว
You are listening to Troy Mix.
มักหลาย อุ้ยร้านกาแฟสวยมากเลยค่ะ จบไปแล้วค่ะ จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ากระจบลงไปแล้วเนาะค่ะสำหรับผลงานเพลงคนนี้แหละข่อยฮักของอ้าย SOPHANA กับอ้าย BIGYAI แบกือเนาะค่ะเนาะก็เป็นผลงานเพลงแรกในชีวิตของอ้าย SOPHANA ที่เพิ่นได้เฮ็ดเอ่อมิวสิกวิดีโอนี่ออกมาเนาะค่ะเนาะเป็นผลงานเพลงแบบว่าน่ารักน่ารักสำหรับผู้บ่าวที่แอบมักผู้สาวเนาะค่ะแม่แก้มเป็นแวน <laughs> เนาะค่ะก็อ้าย SOPHANA กับอ้ายแบกือเพิ่นได้ร้องเนาะค่ะก็เป็นผลงานเพลงน่ารักน่ารักสไตล์แบบว่าผู้บ่าวแอบมักผู้สาวนะคะ ถึงผู้สาวเนี่ยจะมีผู้บ่าวแล้วก็ขอให้ได้มักเนาะค่ะ อยากแย่งเจ้าทุกเสาแรงเนาะค่ะ คือรอยยิ้มก็หวานคำเว้าก็หวานแบบอยากเอามาแง่งอยู่เฮียนเด้อย่างประมาณจังซี่เนาะเป็นตาฮักเป็นตาแพงเนาะค่ะกะคลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้วเนาะค่ะสำหรับการ reaction เพลงคนนี้ละข่อยฮักเนาะค่ะจังใดถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะพี่น้องจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเปิ้ลครัวลูกเนื้อได้เฮ็ด reaction และคลิปต่อๆไปด้วย ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายจ้า
ขอขอบคุณค่ะที่ติดตาม อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยจ้า